หลังทำทันทีรู้สึกได้ถึงความเปลี่ยนแปลงนะคะ เพิ่งทำเสร็จก็ไม่เจ็บเลยนะคะ สวัสดีค่ะ อ้อมนะคะ สนใจในเรื่องของฟิลเลอร์ เพราะว่ามีความกังวลเรื่องริ้วรอยใต้ดวงตา แล้วก็พวกร่องแก้มนะคะ ก็เลยตัดสินใจมาปรึกษาคุณหมอ แล้วก็คุณหมอก็แนะนำให้เติมฟิลเลอร์ของสวีเดนนะคะ ในส่วนของใต้ตาแล้วก็บริเวณนี้นะคะ ซึ่งก็ไม่เจ็บเลยนะคะ หมอมือเบามาก แล้วก็ใจดีมากๆ แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่แกะกล่องให้ดูเลยนะคะ ว่าเป็นของแท้จากสวีเดนจริงๆ มั่นใจได้นะคะ หลังทำทันทีรู้สึกได้ถึงความเปลี่ยนแปลงนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่ามาถึงที่นี่ก็เป็นคุณหมอทำให้ด้วยตัวเองเลยนะคะ แล้วก็มีทั้งยาชาแล้วก็ยาฆ่าเชื้ออย่างดีปลอดภัย อันนี้เพิ่งทำเสร็จก็ไม่เจ็บเลยนะคะ ไม่ต้องกังวลค่ะ เห็นผลชัดเจนมากๆ คุณหมอเก่งมากๆค่ะ